อี พี ที่สิบสองนะคะสำหรับการแกะรอยนะคะแกะรอย สี่สิบ วิธีในการที่จะใช้กฎแรงดูดตามคำสอนของดอกเตอร์โจดิเพนซ่านะคะวันนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่หัวข้อสั้นเรียบง่ายและเราทุกคนน่ะนะคะผ่านในเรื่องราวการได้ยินได้รู้ได้ฟังในเรื่องราวกระบวนการสร้างในขั้นตอนนี้อย่างเชี่ยวชาญกันมาทั้งนั้นนะคะเรามาดูนะคะใน อี พี ที่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เมื่อคุณคิดจากความทรงจำในอดีตค่ะคุณสามารถสร้างประสบการณ์ในอดีตเท่านั้นนั่นหมายความว่านะคะ อะไรที่เป็นอดีตนั่นหมายความว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วแต่ถ้าปัจจุบันนี้คุณหวนแต่รำลึกนะคะเรื่องราวอดีตไม่เลิกไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งไม่ด้านทางความสุขหรือทางที่เป็นความทุกข์นะคะคุณกำลังจะหยิบอดีตตรงนั้นน่ะเอามาสร้างประสบการณ์ที่คุณไปรับอีกทีหนึ่งในอนาคตด้วยสิ่งที่เรียกว่าเรื่องเดิมๆซ้ำเติมก็คืออาจจะหนักขึ้นกว่าเดิมนะคะอันนี้เขาเรียกว่า เป็นเป็นเรื่องราวของกฎแรงดูดอ่ะเขาใช้กับปัจจุบันขณะคือปัจจุบันขณะที่สร้างเนี่ยนะคะมันจะเป็นเรื่องราวของการกำหนดอนาคตและปัจจุบันที่คุณสร้างเนี่ยคุณเอาเนื้อหาอะไรไปสร้างอนาคตถ้าคุณจับอดีตมานะคะคุณกำลังจะไปเจอนะคะประสบการณ์อดีตที่ซ้ำซากให้กับคุณอีกแน่นอนดังนั้นนี่เป็นเรื่องราวที่เราต้องรู้และเข้าใจเพื่อที่เราจะจะได้มีอิสระในการเลือกและในการเลือกแบบอิสระนั้นน่ะมันต้องอุดมไปด้วยการที่เราตามรู้ตามทันในเรื่องราวความรู้สึกและความนึกคิดของเราและการที่เราจะตามรู้ตามทันทั้งความรู้สึกของเราความนึกคิดของเรานั่นก็คือเรานี่แหละจะต้องฝึกตัวเองให้มีสภาวะของการทำสมาธิอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะใครที่จะสนใจในเรื่องของการทำสมาธิในรูปแบบต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้คุณน่ะควบคุมอารมณ์และความคิดได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะโฟกัสนะคะในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการได้นั้นน่ะคุณจะใช้ในเรื่องราวของการทำสมาธินะคะ ลักษณะของดอกเตอร์โจดิเพนซ่าไปในทีเดียวเลยก็ได้ไปหาได้ที่ YouTube นะคะทำสมาธิในแบบการสอนของดอกเตอร์โจดิเพนซ่าเป็นการใช้เสียงนำสมาธิโดยการเข้าสู่คลื่นอัลฟานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ไม่มีใครปิดบัง อะไรแล้วนะคะเพราะโลกใบนี้เมื่อไหร่ที่ทำให้ผู้คนตื่นรู้ได้มากมากๆมันก็เป็นประโยชน์นะคะมวลรวมกันทั้งหมดคุณตื่นนะคะคนข้างบ้านคุณก็ตื่นหรือคุณทุกคนตื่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 นกันหมดเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ร่วมกันนะคะของเราทุกๆคนใน แปดพัน กว่าล้านวันนี้นะคะหลายๆคนที่ยังไม่ตื่นก็นะคะถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็ตื่นเองขณะนี้นะคะเรารู้แล้วว่ากลไกในการที่จะทำให้เรามีความสุขทำด้วยอย่างไรกลไกในการที่จะทำให้กฎแรงดูดมันทำงานเราก็ศึกษาศึกษาแล้วเอาไปทำทำแล้วก็ได้ผลลัพธ์มีผลลัพธ์ก็มีความสุขและเมื่อมีความสุขใครล่ะอยากจะกลับไปนะคะใช้ชีวิตแบบเดิมๆคุณว่าไหมนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะฝากไว้ค่ะบอกเลยว่า อี พี นี้สั้นง่ายกระชับและนะคะสามารถหยิบไปทำได้เลยทันทีให้เกิดผลลัพธ์กับตัวคุณเองพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปโชคดีค่ะ